เด็กชายอับอายที่แม่ขายข้าวแกงข้างทางแต่วันหนึ่ง เขาถึงรู้ว่าแม่ต้องทำงานหนักขนาดไหนโอเด็กชายวัย 12 ปีมักจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้เหมือนคนอื่นๆ ที่มีชีวิตปกติไม่เคยต้องเผชิญกับสายตาคำพูดเยาะเย้ยจากเพื่อนๆ หรือคำพูดแสดงความสงสารจากคนรอบข้าง และยิ่งเมื่อเขานั่งอยู่ในห้องเรียนใบหน้าของเพื่อนๆ ก็ไม่เคยหลบเลี่ยงการมองมาที่เขา ในทางที่ไม่พอใจเด็กบางคนแอบหัวเราะเบาๆทุกครั้งที่พูดถึงแม่ของเขา โอ้ แม่มึงขายข้าวแกงข้างทางเหรอคำพูดนี้ทำให้โอรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบของเขาถูกบีบให้แคบลง ทุกคำพูดที่เขาได้ยินมันแหลมคมเหมือนดาบแทงใจ ทั้งๆที่เขาเองไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติแต่ทำไมคนอื่นถึงคิดแบบนั้น เขาจะเดินไปไหนก็เห็นภาพแม่ยืนอยู่ข้างถนนขายข้าวแกงที่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านทุกวัน แม่ต้องตื่นเช้าก่อนแสงอาทิตย์จะขึ้น และตั้งเตาหุงข้าว ไปจนถึงค่ำเพื่อให้ลูกชายได้มีอาหารกิน และได้รับการศึกษาที่ดีโอจำได้ดีว่าแม่มักจะยิ้มให้เขาทุกครั้งที่เขาบอกลาไปโรงเรียนแม้จะเหนื่อยมากแค่ไหนก็ตามแต่ความอับอายของโอยังคงไม่หายไปแม้ว่าเขาจะพยายามเก็บความรู้สึกนี้ไว้ภายในใจเขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่มีใครพูดถึงแม่ของเขาเขาไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องทำงานข้างทางแบบนี้ในขณะที่เพื่อนๆมักจะมาพร้อมกับคำพูดที่ น่าทำให้เขารู้สึกต่ำต้อยเช่น แม่มึงไม่อายบ้างเหรอ วันหนึ่งขณะที่โอเดินผ่านตลาดกับเพื่อนๆเขาสังเกตเห็นแม่ยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของถนนขายข้าวแกง ให้กับลูกค้ารายหนึ่งแต่ความรู้สึกที่เขาได้รับกลับกลายเป็นความอับอายเขาหลบตาแม่แล้วหันหน้าไปอีกทางเขาไม่อยากให้ใครเห็นว่าแม่ของเขาคือผู้หญิงที่ยืนขายข้าวแกงข้างทางนั่นไม่ใช่ภาพที่เขาต้องการให้ใครเห็นในคืนนั้นเขานอนบนเตียงเงียบๆหัวใจรู้สึกหนักแน่นขึ้นทุกทีเขาถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นแม่ของเขาที่ต้องขายข้าวแกงข้างทาง และในใจของเขาก็เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบหลังจากเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกอับอายโอไม่เคยพูดถึงเรื่องแม่ขายข้าวแกงกับใครอีกเขามักเก็บทุกอย่างไว้ในใจและทำเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติแม้จะรู้สึกแย่ทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับคำพูดของเพื่อนๆก็ตาม แต่มันยังคงเป็นความลับที่เขาไม่เคยบอกใคร วันหนึ่งหลังจากโรงเรียนเลิกโอเดินกลับบ้านช้ากว่าทุกครั้งเขาไม่อยากเจอเพื่อนๆที่มักจะหัวเราะเยาะเขาเพราะการที่แม่ทำงานข้างทางแทนที่จะมีร้านอาหารหรูเหมือนแม่ของคนอื่นเขาเลยแอบไปนั่งที่ม้านั่งในสวนสาธารณะ ใจลอยคิดถึงเรื่องราวที่ซ่อนไว้ในใจ ในขณะที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นป้าของเขาซึ่งเป็นคนดูแลเขาตอนที่แม่ทำงานก็เดินเข้ามานั่งข้างๆป้าเก็บความเงียบไว้สักพักก่อนจะเริ่มพูดขึ้น โอ้น้องรู้ไหมว่าแม่ของน้องทุ่มเทขนาดไหนป้าพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆแม่ทำงานทั้งวันทั้งคืน เพราะหวังว่าสักวันน้องจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น โอหันไปมองหน้าป้าเขาไม่ค่อยเข้าใจที่ป้าพูดเท่าไหร่ แต่คำพูดของป้าทำให้เขารู้สึกแปลกๆใจของเขาบีบคั้นขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว แม่ของน้องไม่เคยบ่นเลยนะ ป้าพูดต่อ ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังยิ้มให้กับทุกคนทุกวันเธอทำงานหนักขนาดนี้เพื่อจะส่งน้องให้เรียนรู้ให้ได้มีโอกาสที่ดีในชีวิต โอเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งในใจของเขาที่เริ่มแตกสลายไปเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแม่ต้องทนเหนื่อยขนาดนี้ เธอทำงานขายข้าวแกงทั้งๆที่ไม่เคยได้หยุดพักเลย แม้แต่ในวันที่ฝนตกหรือแดดร้อนแรง แม่ไม่เคยให้ใครเห็นว่าเธอเหนื่อยเลย ป้าพูดต่อ แต่แม่ก็ทำเพราะเธอรักน้องมาก ถ้าไม่ทำแบบนี้เธอจะไม่มีทางส่งน้องให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ โอเงียบไปสักพักข้างในหัวเขามีภาพของแม่ที่ยืนขายข้าวแกงท่ามกลางสายฝนน้ำตาของเขาเริ่มคลอขณะที่เขาพยายามกลั้นความรู้สึกนี้ไว้การพูดของป้าทำให้เขาเริ่มเข้าใจถึงความเสียสละของแม่ความเหนื่อยล้าที่แม่ต้องเผชิญมันไม่ใช่แค่เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เป็นเพราะความรักที่แม่มีให้เขาอย่างไม่สิ้นสุดทุกการตัดสินใจของแม่ทุกความเหนื่อยยากที่เธอเลือกทนเพราะเธอหวังให้โอมีชีวิตที่ดีกว่า ในที่สุดโอก็เริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนความรักและการเสียสละของแม่ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มที่แม่มอบให้เขาทุกวันและเขาก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เขาจะสามารถเป็นลูกที่ดีให้กับแม่ได้ไหม ในวันที่แม่ต้องการเขามากที่สุดวันหนึ่ง หลังจากเลิกเรียนโอเดินกลับบ้านช้ากว่าทุกครั้งในหัวเต็มไปด้วยคำพูดของป้าที่ทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามถึงสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเริ่มมองเห็นแม่ในมุมที่แตกต่างออกไปแต่ความรู้สึกของเขายังคงขัดแย้งอยู่ในใจบางครั้งเขาก็ยังไม่สามารถยอมรับได้ว่าแม่ต้องทำงานข้างทางทุกวันแทนที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ขณะที่เขากำลังเดินไปตามถนนมองไปทางไหนก็เห็นภาพของแม่ที่ยืนอยู่หน้าร้านขายข้าวแกงข้างถนนที่มีผู้คนพลุกกพล่านความเหนื่อยล้าในท่าทางของแม่ทำให้โอรู้สึกท่วมท้นไปด้วยความรู้สึกแปลกๆแต่เขาก็ไม่สามารถหาคำตอบในใจตัวเองได้ว่าทำไมต้องเป็นแม่ที่ต้องทำงานข้างทางแบบนี้เมื่อเขาก้าวเข้าไปใกล้แม่โอพยายามหลบตาและเดินผ่านไปโดยไม่พูดอะไร เขาหลบหน้ากลัวว่าแม่จะเห็นเขาในตอนที่เขาอายและไม่อยากให้ใครเห็นว่าแม่ของเขาคือคนที่ขายข้าวแกงข้างทางแม้ว่า เขาจะรู้สึกผิดที่หลบหน้าแม่แต่เขาก็ไม่สามารถเอาชนะความอับอายในใจได้ แม่หันมองไปที่เขาขยับริมฝีปากยิ้มให้แต่ในสายตาของโอกลับเห็นความเหนื่อยล้าที่แฝงอยู่ในรอยยิ้มนั้นแม่ยังคงยิ้มให้เขาเหมือนทุกครั้งแม้จะเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวันแต่แม่ก็ยังคงพยายามที่จะทำให้โอรู้สึกดีโอพยายามยิ้มกลับไปแต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังหลอกตัวเอง โอเดินเข้าไปใกล้แม่และยืนอยู่ข้างๆเขาพยายามพูดอะไรบางอย่างออกไปแต่ก็ไม่สามารถเอ่ยคำพูดใดออกมาได้แม่เหนื่อยไหม เขาถามเสียงเบา แต่แม่กลับยิ้มและบอกว่าไม่เหนื่อยหรอกลูกแม่แค่ทำสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น แม้คำพูดของแม่จะทำให้โอรู้สึกอุ่นใจแต่กลับทำให้เขารู้สึกผิดมากยิ่งขึ้นเขารู้สึกเหมือนว่าแม่กำลังแบกรับทุกสิ่งไว้เพียงคนเดียวเพื่อให้เขามีอนาคตที่ดีขึ้นแม้จะต้องทนเหนื่อยจากการทำงานข้างทางทุกวันแม่ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นคำพูดของแม่วนอยู่ในใจของโอ ขณะที่เขายืนอยู่ข้างๆแม่เขาพยายามหลับตาและพยายามเข้าใจถึงความทุ่มเทของแม่ แต่ความรู้สึกอับอายก็ยังไม่หายไปจากใจของเขาโอเริ่มสงสัยว่า เขาจะสามารถมองแม่ในแบบที่แม่ต้องการให้เขามองได้หรือไม่หรือเขาจะยังคงเก็บความอับอายนี้ไว้ในใจไปตลอด ในตอนนั้นเขารู้สึกถึงการต่อสู้ในใจของตัวเองระหว่างความอับอายที่เขาเคยรู้สึก และความรักที่แม่มีให้เขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เขาเริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งที่แม่ทำมันไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อเขาเพื่อให้เขามีอนาคตที่ดีกว่า ซึ่งทำให้เขาสับสน และไม่สามารถหาคำตอบได้ง่าย ๆ ว่า เขาควรจะรู้สึกอย่างไรค่ำคืนนั้น โอกลับมาถึงบ้านช้าเป็นพิเศษ หลังจากที่แม่ทำงานเสร็จและกลับมาถึงบ้านเขานั่งอยู่บนม้านั่งในห้องนั่งเล่นมองดูแม่ ที่กำลังเตรียมอาหาร ให้เขากินหลังจากทำงานหนักมาทั้งวันแม้จะเหนื่อยแค่ไหนแม่ก็ยังคงยิ้มให้เขาเอ เหมือนเดิม ลูกเหนื่อยไหม แม่ถามด้วยน้ำเสียงเบาๆขณะที่ยิ้มให้โอและโค้งตัวไปจัดเตรียมอาหาร ไม่ครับแม่ โอตอบเสียงเบาๆขณะที่เขานั่งมองแม่อย่างเงียบๆในใจของเขามีความสงสัย และคำถามมากมายที่ยังค้างคาอยู่การทำงานหนักของแม่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเข้าใจไม่หมดว่าทำไมแม่ต้องทำแบบนี้ตลอดเวลา ในช่วงเวลาที่แม่กำลังยุ่งอยู่กับการทำอาหารโอจึงตัดสินใจพูดบางอย่างที่เขาไม่เคยพูดมาก่อน แม่ทำไมแม่ต้องทำงานข้างทางทุกวัน โอถามออกไปด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อย แม่หยุดชั่วขณะและหันมองไปที่โอดวงตาของแม่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน และคำตอบของแม่กลับทำให้โอรู้สึกถึงความรักที่แม่มีให้เขาอย่างไม่มีเงื่อนไข แม่ทำงานข้างทางเพราะแม่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แม่เริ่มอธิบายอย่างช้าๆ แม่ไม่เคยบอกลูกว่าแม่เหนื่อย หรือไม่ดีใจที่ทำงานหนักแต่แม่ทำเพื่อให้ลูกมีอนาคตที่ดีขึ้น แม่ยังคงพูดต่อไปในขณะที่จับมือโอไว้ แม่ไม่อยากให้ลูกต้องมานั่งทำงานหนักแบบแม่แม่อยากให้ลูกได้เรียนรู้และมีโอกาสที่แม่ไม่เคยมีในชีวิต โอมองไปในดวงตาของแม่เขาเริ่มเข้าใจว่าแม่ไม่เคยร้องขออะไรจากเขาเลย นอกจากความสุขและอนาคตที่สดใสสำหรับเขาเขาเริ่มตระหนักว่าแม่ไม่ได้แค่ทำงานเพื่อเลี้ยงดูเขาแต่ทำงานด้วยความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้น แม่ไม่เคยบอกลูกว่าแม่เหนื่อยเลย เพราะแม่รู้ว่าเธอทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของลูก แม่พูดพร้อมกับยิ้มให้โอแม้จะเหนื่อยจากการทำงานข้างทางมาทั้งวัน แต่แม่ก็ยังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้าโอรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาถูกทุบไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน เขานั่งนิ่งเงียบๆขณะที่น้ำตาเริ่มคลอในตาของเขาความเข้าใจในความเสียสละ และความรักที่แม่มีให้เขากำลังเริ่มปรากฏในใจเขาอย่างชัดเจน แม่ทำทุกอย่างนี้เพื่อเราจริงๆ ใช่ไหมครับ โอถามเสียงต่ำ แม่ยิ้มและพยักหน้าให้กับคำถามของเขา ใช่ค่ะแม่ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น แม่ตอบเสียงอ่อนโยน โอเริ่มรู้สึกถึงการต่อสู้ในใจของเขาความอับอายที่เคยมีเริ่มหายไป และแทนที่มันกลับกลายเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่แม่ทำไม่ได้เป็นแค่การหาเงินแต่เป็นการให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาเขารู้สึกว่า เขาอยากจะขอโทษแม่ขอโทษที่เคยรู้สึกอาย และไม่เข้าใจแม่มาก่อน และตอนนี้เขารู้แล้วว่าแม่คือตัวอย่างของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่เขาจะต้องเรียนรู้จากมัน วันที่เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วโอเริ่มเรียนรู้และเติบโตมากขึ้นจากเด็กชายที่เคยหลบหน้าแม่เพราะความอับอายเขากลับกลายเป็นเด็กที่เริ่มเข้าใจและซาบซึ้งในความรักของแม่ทุกครั้งที่เขานั่งทบทวนถึงสิ่งที่แม่ทำเพื่อเขาเขาจะพบว่าความเหนื่อยล้าที่แม่ต้องเผชิญมันไม่ใช่แค่ความจำเป็นแต่มันเป็นความทุ่มเทที่ไม่มีใครสามารถเข้าใจได้เท่ากับตัวแม่เองวันหนึ่งหลังจากเลิกเรียนโอตัดสินใจเดินไปที่ร้านข้าวแกงของแม่เขาเห็นแม่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่มาซื้อข้าวแกงและทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเขายิ้มให้กับแม่และเอ ดินเข้าไปข้างๆแม่แม่ครับโอเรียกเสียงเบาแม่หันไปยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนวันนี้โอช่วยแม่ได้ไหม แม่หยุดชั่วขณะแล้วมองลูกชายอย่างตกใจช่วยแม่เหรอลูก แม่ถามด้วยความสงสัยแต่โอยิ้มและยืนยันใช่ครับแม่เหนื่อยใช่ไหม วันนี้ผมอยากช่วยแม่ แม่มองโอด้วยความประหลาดใจก่อนที่จะยิ้มอย่างอบอุ่นถ้างั้นก็มาเถอะลูกถ้าลูกอยากช่วยแม่ก็ยินดี โอเริ่มช่วยแม่ในการเตรียมข้าวแกงและเสิร์ฟให้ลูกค้าแม้ว่าเขาจะยังไม่คุ้นเคยกับการทำงานหนักแบบนี้แต่เขาก็เต็มใจทำเพราะเขาอยากแบ่งเบาภาระของแม่แม้แค่ช่วงเวลาสั้นๆเขาก็รู้สึกถึงความยากลำบากในการทำงานแบบนี้มันไม่ใช่แค่การขายข้าวแกง แต่ยังเป็นการให้กำลังใจและความหวังให้กับคนอื่นๆหลังจากที่เขาทำงานจนถึงค่ำ แม่มองเขาด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจแม่ภูมิใจในลูกมาก โอทำได้ดีมากแม่พูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรัก โอรู้สึกอบอุ่นใจจนเกือบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เขาเข้าใจแล้วว่าแม่ทำงานหนักขนาดนี้เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกขอบคุณและรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นระหว่างเขากับแม่ความเหนื่อยล้าของแม่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอายอีกต่อไป แต่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่แม่ครับโอพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ผมจะทำให้ดีที่สุดครับผมจะเรียนให้ตั้งใจและไม่ทำให้แม่ผิดหวังอีก แม่มองลูกชายของเธอด้วยความรักที่ไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้แม่เชื่อในลูกนะโอทำได้ทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ในคืนนั้นขณะที่แม่และโอนั่งทานข้าวด้วยกันโอรู้สึกถึงความสุขที่มาจากการแบ่งปันทุกสิ่งกับคนที่เขารักเขาไม่เพียงแค่ได้เข้าใจแม่มากขึ้น แต่ยังได้เรียนรู้ถึงความทุ่มเทความเสียสละและความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดจากแม่โอรู้ดีว่าเขาจะต้องทำให้แม่ภูมิใจและในวันหนึ่งเขาจะสามารถทำให้ชีวิตของแม่ดีขึ้นไปกว่านี้จากการที่เขาเรียนรู้และเติบโตจากความรักที่แม่มอบให้ปีใหม่มาเยือนและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งใน ชีวิตของโออย่างค่อยเป็นค่อยไปเขาเริ่มตั้งใจเรียนมากขึ้นมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำและไม่เคยคิดที่จะหลบหน้าแม่อีกเลยทุกครั้งที่เขามองแม่ทำงานอย่างหนักในทุกวันเขากลับรู้สึกถึงความแข็งแกร่งและความรักที่แม่มีให้เขามากขึ้นเรื่อยๆแต่ทุกสิ่งไม่ได้ง่ายดายเสมอไปการที่โอต้องทุ่มเททั้งการเรียนและช่วยแม่ทำงานข้างทางทำให้เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยบ้างเหมือนกันบางครั้งในช่วงเวลาเรียนเขาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองต้องต่อสู้กับความรู้สึกขาดแรงบันดาลใจแต่เขายังคงทนฝ่าฟันไปเพราะเขารู้ว่าทุกอย่างที่เขาทำมันไม่ใช่ นะแค่เพื่อเขาเอง แต่เพื่อแม่ด้วยวันหนึ่งโอได้โอกาสจากโรงเรียนไปเข้าร่วมการแข่งขันวิชาการที่จัดขึ้นในเมืองใหญ่โอกาสนี้เป็นสิ่งที่โอไม่เคยคิดว่าจะมีและในใจของเขาก็เริ่มเกิดความหวังว่าเขาจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตได้จริงๆเขาไม่อยากทำให้แม่ต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิต เมื่อวันแข่งขันมาถึงโอรู้สึกถึงความตื่นเต้นและความกดดันในใจแต่ทุกครั้งที่เขาคิดถึงแม่เขากลับมีแรงบันดาลใจเขาต้องการทำให้แม่ภูมิใจในตัวเขาเขาต้องการให้แม่ได้เห็นว่าเขาเติบโตขึ้นและทำในสิ่งที่แม่ฝันไว้การประกวดนั้นไม่ได้ง่ายเหมือนที่โอคิดเขาต้องเจอกับความท้าทายหลายอย่างทั้งจากตัวเองและจากการแข่งขันแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาฝ่าฟันความยากลำบากไปจนถึงจุดสูงสุดเขาทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้ชนะในวันนั้น เมื่อโอกลับบ้านด้วยรางวัล ที่ได้รับเขาวิ่งไปหาคุณแม่ที่ยืนขายข้าวแกงตามปกติแม้แม่จะเหนื่อยล้า หาจากการทำงานมาตลอดทั้งวันแต่เมื่อเห็นลูกชายถือรางวัลเข้ามาในมือแม่ก็ยิ้มอย่างภูมิใจแม่ครับผมทำได้แล้วครับโอพูดเสียงตื่นเต้นขณะที่แม่มองเขาด้วยความประหลาดใจและยิ้มให้ด้วยน้ำตาคลอแม่ภูมิใจในลูกมาก โอทำได้แล้วแม่ตอบเสียงเบารอยยิ้มของแม่เต็มไปด้วยความรักและความหวังที่เคยฝากไว้ในใจของโอ โอรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจและความสุขที่ล้นปรี่เขารู้ว่าเส้นทางที่เขาเดินผ่านมานั้นไม่ได้ง่ายเลยแต่นั่นก็ทำให้เขาเติบโตเป็นคนที่เข้าใจถึงความรักและความเสียสละของแม่มากขึ้น ในตอนนั้นโอไม่เพียงแค่รู้สึกภูมิใจในตัวเองแต่เขารู้ว่าทุกๆก้าวที่เขาเดินมามันคือการตอบแทนความรักที่แม่มอบให้เขาไปตลอดชีวิตแม้เขาจะไม่เคยพูดออกไปแต่ในใจของเขากลับรู้สึกเต็มไปด้วยความขอบคุณและความรักที่เขามีให้แม่ขอบคุณแม่ที่รักและเชื่อในตัวผมเสมอครับโอพูดเบาๆขณะที่ยิ้มให้กับแม่แม่มองลูกชายของเธอด้วยความภาคภูมิใจและรักที่ไม่เคยสิ้นสุดแม่รักลูกนะโอและในวินาทีนั้นโอรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องหาคำตอบอะไรอีกแล้วเพราะคำตอบทั้งหมดมันอยู่ในสายตาของแม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง ที่ยิ่งใหญ่